การแทนค่าสมการคือจะทดลองแทนค่าตัวแปรลงไปในสมการเลยนะคะ ถ้าจำนวนใดแทนค่าแล้วทำให้สมการนั้นเป็นจริง แสดงว่าจำนวนนั้นเป็นคำตอบของสมการนะคะ เรามาดู ตัวอย่างเลยนะคะ สมการ y บวกหกเท่ากับ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ เราก็พิจารณาก่อนนะคะว่าอะไรบวกหกเท่ากับ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ เราจึงแทนค่าด้วย สิบห้า ค่ะ ซึ่ง สิบห้า ทำให้สมการนั้นเป็นจริงนะคะ ดังนั้นคำตอบของสมการคือ สิบห้า ค่ะ เรามาดูตัวอย่างที่สองเลยค่ะ สมการ ห้าเอ็กซ์ บวก สอง เท่ากับ สิบเจ็ด นะคะ เราก็ลองพิจารณาสมการก่อนนะคะว่าอะไรที่ทำให้คำตอบได้เท่ากับ สิบเจ็ด ค่ะ เราจึงแทนค่าด้วย สาม ค่ะ เพราะ สาม คูณกับ ห้า เท่ากับ สิบห้า นะคะ สิบห้า บวก สอง เท่ากับ สิบเจ็ด คำตอบของสมการจึงได้เท่ากับ สิบเจ็ด ซึ่งเป็นสมการที่เป็นจริงนะคะ คำตอบของสมการคือ สาม ค่ะ